จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับ สภาพสวย สวัสดีครับพี่น้องชาว Facebook และ YouTube นะครับผม วันนี้ร้านแม่สำเนียงการเกษตรนะครับ มีสินค้าเข้าใหม่นะครับ เป็นจอห์นเดียร์ สี่สิบห้า แรงม้านะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับผม ตัวนี้มีกระบอก ช่วยยกด้านหลังนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ นิ่มๆ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รถพร้อมใช้งานนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับ ร้านแม่สำเนียงการเกษตร ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับ ตัวนี้ สี่สิบห้า แรงม้า ระบบโฟวินนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ รถเดิมๆ ยางใหม่สี่เส้นนะครับผม ตัวนี้ จะเปลี่ยนของเหลวให้นะครับ ของเหลวทั้งคันนะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮ กรองเครื่อง กรองไฮนะครับ สายพานหน้าเครื่องนะครับ ระบบไฮปกตินะครับ ด้านหน้า ด้านหน้า สวยนะครับผม รถคันนี้จะเป็นรถลากจูงนะครับ ส่วนมาก ด้านหน้าไม่ค่อยได้ใช้ดูสีนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ นิ่มๆ ใครหาใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม ร้านแม่สำเนียงการเกษตรตั้งอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับ ตัวนี้ สี่สิบห้า แรงม้า มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผานพรวนนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับผม ของเหลวเปลี่ยนรอบคันนะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับผม